โซโบ
โกนเลยบ่ลุง
เออ
ทุกคนมาดู
แย่
นายโชคของลุงลักกี้ของหมอลักกี้
เจ็บ ขนาดเลยว่ะเบื้องดังมันเจ็บ เป็นแผลเจ็บดัง้
โอ เปื่อยเลยตัวนี้ลุง
เย้แล้ว มันนี่ว่าเปียงนี่มันนี่ยุบมาหรอ
ทุกคนมาดูหายใจยัง หายใจยังฟึดๆอยู่
จับปากไว้ย่างปอกมันแตกออกดัง
โอ
แต่มันทางออก้มาน้ำ
ย
ขาก็ยุบมาเลยดิ
อ๋อยุบหมดแล้วยุบหมดแล้ว
เออเดี๋ยวแต่เดี๋ยวแต่ดังอย่างเดียว
เหลือแต่จมูกกับลมหายใจ
มันนี่ก็แห้งเหี่ยวลงมาหรอ
อืม โอ้มันเปื่อยแล้วนอนลุงเนาะจมูกมา
ปกติสิ แล้วก็
จมูกดังมันมา
ใครจะว่านั่นไหมกดโซ่อยู่ไหม
ดังมันเปื่อยเลยตอนนี้
เออเปลี่ยนเลยเพิ่นเปลี่ยนให้นั่นในเพิ่นไหมไอ้พวกเรา
โอ้มามาทุกคนดู อ๋อมันทะลุเลยบ่ลุง
บอดมันกดโซ่ลงไป หมดติดดังดำนั่น
โกนลงไปเลยเหรอ
ดังดำมันก็เป็นคือกันมันจุดนั่นเด็ดเพ้อเพ้อเพ้ออยู่ ปกติดีอยู่
ว่าแม่นาทีอยู่ตรงกลางๆจมูกมันนี่ไหม
แต่ว่าเราอยากกินนมอยู่
อุ้ยทุกคนดูเป็นจนทะลุเลย
ไปว่าได้มือนึงที่ให้ลูกกินนี่ห้ามก็ได้
อุ้ยแต่แผลมันหายแล้วนะทุกคน บวมลดแล้วเหลือ อุ้ยดังระเบิด
เออเลี้ยงบางหันบางเดียวละ
ค่ะดังระเบิด ดังระเบิดเลยทุกคน
มันดังโตแล้วก็
ดังดังเน่าดังเน่า
คือว่ากินยากิน เออ
ดังเน่าแล้วก็เพดานตรงเนี้ยเพดานตรงเนี้ย ทะลุเลยมาลุง
เออ
ทะลุลงไปเลยบ่
บ่บ่หอดลงคุณ
เป็นหู้หลายบ่ลุง
เป็นบ่มันเป็นบังเล่นเต้น
อ๋ออ่าอาจจะเป็นที่ว่ามันเป็นแผล
เออ
มันเป็นอันมันเป็นกลมๆเออมันเลยแตกลง
แตกแตก
ไหนลักกี้มาโชว์จมูกให้หมอดูหน่อยเร็ว
ว่า
ลักกี้
เนี่ยว่าได้กินสองมื้อกินแต่นมสองสามมื้อ ทำแม่นหรือว่าแต่มันเข้า
มันกินนมหมอยืนมะหรือกินนมแม่ได้ไป
กิน กินนมมันนั่นบางเที่ยงกับ
กินนมแม่ได้ยืนมะคะลุง
ก็มาเดือนมเออย่ำมาเช้าเดืออยู่
อ๋อทุกคนมันกินนมแม่ได้ตอนนี้
นี่ มันอยากกินเยอะแม่มัน
มันเหลืออยู่จมูกนะทุกคนดูอันนี้คือหายแล้ว
นั่นมัน กิน
นี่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 แผลนี่นี่ลักกี้ นี่จมูก
เออนั่นมันเป็น
มันเป็นแผลไอ้มันเป็นตุ่มมันเป็นตุ่มทุกคนแล้วมันก็แตก พอแตกมันก็เป็นทั้งในรูจมูก
แต่ดีดีมันมัน
แล้วมันก็
มันก็เป็นหัวของเขา
บวม ฮะ
คือว่ามันยบเดี๋ยวมันสิเรียบไปเลย
มันเป็นวง
เออ
นี่มันเป็นวงวงทุกคน ลุงลุงเห็นแล้วลุงวางแต่
ก็ว่ามันสิเท่าเหรอมันบ่ว่าดี
อืม
มันเป็นแต่ดังมันซื่อๆเด้มันเดือ
สู้ๆนะลุงเนาะ
มันเดือลงมาได้ไหม
นะ ลุงบอกมันจะหายนี่มันยุบหมดแล้วทุกคนเนี่ยมันยุบหมดแล้วเหลือแต่จมูก
โอ้ยแต่ตอนนั่นเฮาเบิ่งมันจะหาอืมขึ้นหา
โคม่าลุงก็ทำใจเลยเห็นวะ
เออ
ว่าบ่รอดแล้ว สิบวันนะทุกคนกับการรักษาของหมอครบสิบมือพอดีเด้ลุงมานี่
เออ
สิบวันพอดีเลย
แดงหางมันมันหลุดออกมันเป็นเจ็บ
ใช่ค่ะหางมันเป็นไงค่ะเดี๋ยวไปดูฝั่งนู้นนะทุกคนนี่ทุกคนตรงจมูกมันจะเป็นอย่างนี้นี่มันจะเป็นแผลอย่างนี้เนาะลุงเนาะ
ที่ เป็นเวิ้ง เออ
นี่ตรงจมูกมันจะเป็นแผลอย่างนี้
น่ะโอ้มันจุด โอ้คือว่ามันสิบ่ยกให้แล้วเป็นยังมันไข่ พี่เนาะง้อมันลื่นตึงเลย
บวมบวม
นี่ถือว่าคันมันมันยุบลงไป เป็นหนังเก่ามันนี่ มันบ่น่าเกลียดคือหมู่เด้เพราะมันบ่เป็นตุ่มดำเต็มตัวคือเขา
ค่ะ จะเป็น จะว่าเป็นแผลเป็นจะว่าเป็นแผลเป็นสีดำ
เออ มันบ่เป็นสีดำคือของเขา
อ่า
มันเป็นสีแดงคือเก่ามันเรียบกำลังเรียบลงอยู่ตัวนี้
ทุกคนที่มันหายใจที่มันหายใจแบบนี้เพราะว่ามันมันลงปอดแล้วมันเป็นรุนแรงมาก คือมันจะไม่รอดแล้ว โชคดี ลุงช่วยได้เยอะเรามาช่วยกัน
โอ้ยเสร็จโตสุลาเนาะบ่ได้รับไปนอนเลย
อืม นี่เห็นไหมทุกคน
พอมันฟื้นขึ้นมาครับมาแต่เท่าตัวนี้กินหญ้าเด้มันอยากกินหญ้าอยู่มันเจ็บปากมัน เอาหญ้าอ่อนมันกินทำไม
กินมอยลุง
ฮะ
มันกินได้ปะ
ยำอยู่สองสามเส้นแต่มันสิเจ็บอยู่ดอก
อืม ลุง
ธรรมดางัวบ่หีหญ้าเด้
ลุงมีเครื่องบดหยาบ่ค่ะ
หัว
ซับๆก็ได้
นี่เราหญ้าวิเกี่ยวมาที่ทงนี่
บ่ค่ะ ซับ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 ให้มันมุนๆไหม คือจังเฮาสิเลี้ยงหมูนี่ไหมคะ
โอ้
เออซับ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 
บ่กินเนาะเฮ็ดไปให้ทุกอย่างหัวอาหารก็บ่กินเลยแก้เก็บธรรมดาได้ยินเสียงเปิดโรงมันแล่นน้ำก้นเลยมันบ่เป็น
แม่นปะค่ะ เนี่ยทุกคนมันระเบิด
แต่ว่าคันมันฟื้นขึ้นมานี่
มันบวมมันบวมที่ปากกินระเบิดระเบ้อ
มันเศร้าเลยมันฉีดยาหลายมันสิยิ่งคักอยู่
แมนบำรุงแห่งคักเลย ทุกคนดู
ไปอยู่ห้องพักฉีดยาไว้อยู่หมอก็เริ่มมีแล้วล่ะ
ไม่หมอจะดูไงลุง ว่าส่วนใหญ่หมอจะไม่เน้นฉีดนะเพราะยากินหมอมันจะสุดยอดกว่ายาฉีดอีก
ไปกิน
อืม
ตามขวดนี่แหล้ว
คือถ้ามันเป็นหนักๆต้องฉีดเพื่อให้ยามันอยู่ในกระแสเลือดก่อน
นั่นมันก็บ่ไปหยังเด้มันก็ มันก็สดชื่นอยู่เด้ล่ะมันเป็นแต่น้ำดังมันอย่างเดียว
จ้ะ
นั่นน่ะนั่นน่ะ มันเดือดร้อนบางทีมันเจ็บไหมแต่พ่อมันบ่กิน
อืม มันมีช่องมันมีแผลอยู่ปากแล้วก็แผลอยู่จมูก
เออ ตัวเทิง ตัวอยู่เทิงเออ
เพดานฝ้าเพดานแล้วก็แล้วก็เป็นตุ่ม
ธรรมดา บีบน้ำหวดปากมันบางทีมันลิ้วเข้าใส่เด้
เป็นตุ่มเป็นตุ่มเป็นตุ่มอยู่ในช่องปากตุ่มอยู่รูจมูกแล้วก็เอายังไงคือตุ่มอยู่บริเวณปากกับมูนี่มันหมดเลย
เออ แม่นอยู่
ปะที่นี่มันแตกนี่มันแตกนี่ทุกคนมันแตกออกมาเป็นอย่างนี้นี่นี่นี่เห็นไหม
อ่ามันแตก
ใช่ไหมนี่มันแตกออกมาเป็นอย่างนี้
งัวตัวนี้เศร้า
พอมันแตกออกไปอย่างนี้แล้วมันเลยไปไปทำให้มันหายใจยากเห็นไหม
กินยาได้ย่างได้ย่างนิ่งๆได้นี่เจ้าดังคักเด้อ
ลุงมันอย่างปกติป่ะ
ปกติมันก็ย่างมามันก็เข้าคอกน้ำแม่มันนี่
โอ้
ว่าที่ให้มันอยู่กับแม่มันนี่เวลาย่ำขึ้นมันก็กินนมได้อยู่ว่า
อืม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 
ย่ำมันหิวมันคอยกัดของมันเอง
อืม
แต่กี้มันแบบแม่
โอ้ใหญ่มะคอกใหญ่มะคอกแข็งๆแบบนี้ดีมากเลยลุง
เออ มันเมียนขี้อยู่พุ่นนะ
นี่ เออ ดีมากดีมาก
แต่กี้แม่มันอยู่ในนี่มันก็มานอนอยู่พี่เนาะตัวเดียวไหม
เออดีมากดีมาก
มันเหลือตัวสั่น
น่าจะใหญ่มากอยู่หมองแต่ดีหมองนี้แต่โดนแล้วพูดนะร่างอาหารก็เป็นเรือพูดนะเรือยอชต์ ยาก็เป็นตะแซวคือสิกันเยื่องเนาะ
โอ้ก็ถ้ามันบ่เป็นจังซี่ได้หมอเลย กินยานี่คำเฮาหยัง
ไปหยังคือว่าถ้าตัวนี้หายแล้ว สิดัง
จักแล้วคนว่าคันหมอนี่ผัวหัวตัวนี้เต้านี่สุดยอดเลยหมู่เพิ่นเว้ากัน
อ๋อ เขาต้องซอยกัน ต้องให้เครดิตลุงน้ำเจ้าของวัว
วันมาตามเพิ่นมาเบิ่งนั่น
อืม
มื้อไป
นี่ต้องฟังลุง
ไปบวชลูกบอกใช่
ขออนุญาตลุงถ่ายนะ ลุงอธิบายค่ะ
คันแม่น คันแม่นบ่หลานบ่บอกว่าไปหาหมอนี่แต่มื้อนั้น คือสิไปแล้วทำใจแล้วดิ
หมายถึงวัวตายแล้ว
อืม
อืม
ไปเบิ่งกันนะว่าจะมีเสียงคำบ่
อืม อืม
ให้ได้เข้าไปหาหมอนี่
ค่ะ
ธรรมดามือมันไข้มันบ่เป็นพี่นี่มาหันใจมันทางออก ผู้บ่รอดแท้ยายเหลียวเสียโตมัดมือ
อืม
ช่วงว่างแดดๆนะ
อืมอืมอืมแดดแล้วมาฝนมาที่นี่
เออ มันมันดีเด้มันมันหันใจโล่งอยู่นี่เพราะว่าย่ามนั้นกรอกมาแล้ว
นี่คือหายใจโล่ง
คำปากมันมันบ่เป็นคือหากรมันมันปกติดี
มันบ่กัน มันบ่กันนั่นบ่ค่ะ
เออมันกัน แต่กี้มันเบ่ง
แผลมันแตก แผลมันแตกในรูจมูกทุกคนแผลมันแตกในรูจมูก
มันเป็นเยอะนะฮะวะ
ช่องรูจมูก แล้วก็ปาก มันเป็นตุ่ม มันเป็นตุ่มค่ะ แล้วมันแตก แล้วทีเนี้ยไอตัวรูจมูกเนี่ย มันเป็นตุ่มแล้วมันทำให้การหายใจลำบาก เอายังไงคือขี้มูกอันดัง
แม่นแม่น
แต่มันเป็นตุ่ม
เออ
มันเป็นตุ่มติด มันบ่คือขี้มูกขันขี้มูกค่ะขันขี้มูกเข้าออกมันคือจบ
มันนั่นอยู่น้ำข้างๆมันที่จนว่าเป็นเกล็ดเนาะ
แม่นค่ะ ถ้าขี้มูกนี่เข้าออกมันคือจบ แต่นี่มันเป็นตุ่มไหมค่ะ ต้องรอจนกว่ามันจะยุบแบบนี้นี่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 
เออ
นี่เห็นบ่นี่ เห็นบ่นี่ทุกคน
เดี๋ยวมันก็ลงไปเองตัวนี้ลงมันนั่นก็ลงคือกัน
แม่นค่ะ จมูกมันลงแล้ว
เพราะก็ที่ว่าท่านสังเกตกระซ้อมมันนี่มันก็เรียบ
อืม เนี่ย
แต่กี้เขาบายมันนี่หนาลุ่นตื่นเลยเด้
ค่ะจับได้
อันนี้มันก็รีบลงมาแล้วเนี่ยเนี่ย
จับได้เห็นบ่ค่ะตะกินบ่ให้จับ
เออ มันบ่เจ็บแต่กี้มัน
ค่ะ
เว้ยไปจะไปไกลมันได้
เออ
มันเจ็บ ขาก็ยุบปกติมาแล้ว
อืม ยุบแล้วทุกคนเห็นไหม
เออ
ขาไม่บวมแล้ว นี่โคม่าสุด
ก็จะมันแต่ยังน้อยก็กินยากินนมคือ
เท่าที่หมอรักษามา
เท่าเดียว พอแต่ปากมันเท่าแต่มันก็กินยาได้เลยเดี๋ยวนมได้จับแต่แก้บ่เดี๋ยวนมมันเจ็บนั่นโตทึ่งๆนั่น
ค่ะ มันเจ็บเพดาน
เห็นบ่
ค่ะ
มันบ่มันติดตื่นนี่
ค่ะ นี่จมูก จมูก นี่ จมูก
หมอทรมานครับอยู่
มันก็สู้เนาะ
เออ
ลักกี้ นายโชค ลุงตั้งชื่อว่าโชค หมอตั้งชื่อว่าลักกี้ แปลว่าโชคดี ต้องหายนะลักกี้ จะตายเถอะ
อืมอืม
จะรอดแล้ว
บ่มีปัญหาดอกกันวัดปานนี้เนาะ <laughs> แต่จังช่วงว่างหันโอ้ย
ลุงว่าบ่มีปัญหาวะติค่ะ
มีแต่สิโอ้ยบ่เดี๋ยว
มีแต่สีไข่อูลูลูกขึ้นแล้ววะติ
สิไปเฮ็ดจังได๋เนาะ
ลุงเอ้ยเกือบเด้อนี่ตะปูเด้อนี่
เออว่าสิเอาค้อนมาทุบดู
หมอเกือบไปเจาะเลยนี่ เนี่ยลุงอยู่กับมันแล้วนี่ระวังไปนี่
ลุกมาหมด
นี่
เออมาขึ้นก็มาเสร็จตัว ให้มันเสร็จดัง
อืมทุกคนมันอยากจะกินหญ้าแต่มันได้แค่มอง
นั่นล่ะมันมันมันหิวธรรมดามัน
มันเป็นอะไรที่เศร้ามากเห็นไหม หญ้าก็น่าอร่อยอร่อยหญ้าหวานหญ้าก็เป็นตาแซ่บให้พูนะมึงแม่นปุ่มเขาปุ่มเขาข้ามบังข้ามบังไงหนึ่ง
ก็นอนปกติลูกก็ปกติน้ำแก้ยาแก้ก็มาดีกินนี่ล่ะ
อืม
แต่ว่าน้ำกินดีโพด
น้ำกินดีโอ้เยี่ยมเลยถ้ากินน้ำดี
เออ น้ำเม็ด กินเบิดมื้อมื้อนี้
อ๋อ
เออ
นี่ทุกคน ดูอีกฝั่งหนึ่งเหมือนกันเลย
โอ้เรื่องน้ำนี่โอ้ยตักไก่ว่า
อืม
ชนะเลย เนี่ยผมเยาที่นี่เนี่ยมันก็นอนอีก
ค่ะ ลุงเอายาให้แม่มันกินน้ำจากซองในเด้อ ซองหรือสองซองก็ได้
กินกับยาเลยกินอยู่น้ำกันเออบวชผสมนมลงเลยนะ
กินน้ำกัน อย่าให้แม่มันมา
เออเดี๋ยวจะเก็บปอกมันอยู่ไปได้มาเตรียมมันนั่น
ค่ะลุงลุงถ้ามีลุงลุงมีหัวหัวหารหรือห้ำหรือปลายลุงผสมในหังเลยก็ได้ว่าต้องกรอก
เออ
เออง่ายสุด
โอ้ยแม่นพวกนั้นไปได้มันกินน้ำ
ค่ะนั่นแหละใส่ใส่ให้มันน้ำนา
กับอาหารดีโพด
ใส่ให้มันน้ำนาเพราะว่าหมอมึงมึงมึงเม็ดแล้วมันยังมีเม็ดอยู่
เออ
แล้วที่นี่ถ้าแมนพุ่มดีนมมันดีลูกมันจะแข็งแรงเพิ่มขึ้นถ้ามันกินนมได้ มันดูดนมแม่มันอยู่เป็นปะค่ะ
ดูดเมื่อวานนี่กินหลายเถื่ออยู่
ก็นั่นแหละ โอ้ดีเลยนั่นแหละค่ะ
เมื่อวานบีบออกบีบใส่ปากมันก็หัวไหนมันเปิดมันก็แล่นคาบแล่นคาบอยู่
อืม
มื้อนี้รู้สึก
อันนี้ยาไม่กินยาอ่อนขี่จะเป็นแบบนี้เด้อบ่ต้องตกใจเด้อ
มันนั่นยามันนี่ไปตัดเขาเขา เขาก็พกบุ้งมาเต็มรถปิกอัพอยู่
อ๋อนี่แหละค่ะนี่หญ้าอ่อนหรือผักบุ้งขี้จะเป็นอย่างนี้ไม่ต้องตกใจไม่ใช่ท้องเสีย
แล้วเฮ็ดแต่ใดแล้ว
มันเป็นขี้เหลวปกติ
มันบ่มีหม่องไปเกี่ยวเด้
บ่เป็นหยังค่ะจะบอกว่ามันบ่ได้เป็นหยังมันขี้เหลวปกติบางคนจะตกใจ
เออ โอ้เรื่องกินน้ำนี่โอ้ย
นี่ทุกคน
กินดีโพด
ลักกี้
ตัดหัวแม่นี่จักบาท
อืม รอดรอดรอดลักกี้
ว่าเหลือแต่เหลือแต่ดังนั่นล่ะเนาะ
ค่ะ
นอนหมองอื่นนอนบ่เป็นหยังดอก